ก็เรียกว่าหาเรื่องก่อนนะครับจะ คือว่าอยู่ดีๆก็จะไปทิ่มไปแทงประหัตประหารก็เลยมันจะน่าเกลียดหาเรื่องซะก่อน เอาอันนี้เป็นช่องทาง พระท่านก็บอกว่ามีปกติกล่าวสรรเสริญขันติ ขันติของเองเนี่ยเป็นยังไง ก็เป็นอย่างนี้คือใครมาด่ามาว่าก็ไม่โกรธมาทำร้ายทุบตีก็ไม่โกรธแม้ฆ่าที่ให้ตายก็ไม่โกรธ เอาละพบได้ทีเลยคราวนี้ เอาละถ้าอย่างนั้นข้าขอทดลองขันติสักหน่อยขันติของเองสักหน่อยนะ มีการตัดแขนทีละข้าง พอตัดแขนข้างซ้ายขาดแล้วว่าไงยังพูดว่าอะไร ก็ขันตินั่นแหละอ้าวขวาอีกต่อไปนี้ยังสรรเสริญขันติอยู่ไหมท่านก็บอกว่ายังสรรเสริญอยู่นะก็ทำโดยประการต่างๆกระทืบมั่งอะไรมั่งตัด ขาทั้งสองข้าง นะ ดาบสก็ยังกล่าวสรรเสริญขันติอยู่นั่นเองนะไม่โกรธพระราชาแม้แต่นิดเดียว พระราชาก็ทรงกลิ้วหนักนะ ก็กระทืบที่ยอดอกนะเพราะว่าพอเขาพูดอย่างนั้นก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรก็อยู่ดีๆไปหาเรื่องตัดคอไม่ได้แต่ละฆ่าไม่ได้ นะไม่มีความผิดถ้าหากว่าบอกเอาอาตมายอมแล้วต่อไปนี้อาตมาจะไม่ขันติแล้วก็จะนี่ หลอกลวงประชาชนแล้วก็หาเรื่องฆ่าจะมันทำได้แต่นี่ท่านยังยืนยันว่าท่าน จะขอสรรเสริญขันติเหมือนอย่างพูดทีแรกนั่นแหละเลยไม่รู้จะจัดการยังไง นะ ก็กระทืบตรงยอดอก 2-3 ทีแล้วก็เสด็จหลีกไป เสนาบดีที่มาพยาบาลก่อนที่ท่านจะ มรณภาพนะ <coughs> ก็ได้ยินคำที่เปล่งออกมาจากปากของท่านว่าขอให้พระราชาจงมีพระชนมายุยืนนานเถิดนะครับใครจะทำอย่างนี้ได้นะ เอาเถอะไม่ทำอะไร ตอบแทนเขาแต่ว่าไอ้คำพูดที่ไปขอให้เขามีอายุยืนนานไม่น่าจะเปล่งออกมาได้เพราะเขาทำกับตนสาหัสถึงขนาดนี้ แต่ท่านก็ทำได้นะครับทำได้ <coughs> นี่อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องยากที่สุด อีกประการหนึ่งเอาเถอะถ้าหากว่าบำเพ็ญบารมีกันให้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าได้นะ ถ้า7 วัน 15 วันเดือนหนึ่งเอาแล้วนะพอจะมีกำลังใจ นะครับแสนสาหัสยังไง แต่นี่มันไม่ใช่ ไอ้ความลำบากอย่างนี้จะต้องเจอไปตลอด4 อสงไขยกับอีกแสนกัป นะฟังแล้วมันน่าขนลุกนะว่าท่านต้องลำบากอย่างนี้4 อสงไขยแสนกัป ผมนึกถึงไอ้ข้อนี้ของท่านนะครับพอใครมาบิดเบือนคำสอนของท่านในปัจจุบันนะแสนที่จะสงสารท่านจริงๆนะเพราะกว่าจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าท่านลำบากอย่างนี้มาเสียสงไขยนะ กับอีกแสนกับอย่างนี้ นะกับเดียวก็นานจะตายอยู่แล้วนะครับนี่เสียสงไขยกับอีกแสนกับเพียงเพื่อจะโปรดสัตว์ให้พ้นทุกข์ พอได้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วแสดงธรรมข้างนั้นข้างนี้สัตว์ได้พ้นทุกข์ไป นะ ในที่สุดพระองค์ก็เสด็จขันดับขันปรินิพพานไป เราก็ได้แต่อาศัยพระธรรมที่ยังไม่อันตรธานเลือนหายเป็นแบบแผนปฏิบัติต่อไปอีกมาเรียนมาทำความเข้าใจกันแต่บางคนมันไม่ใช่อย่างนั้นมันจับฉวยเอาไปนิดๆหน่อยๆแล้วเอาไอ้มิจฉาทิฏฐิของตัวเองเพิ่มเติมคำสอนที่บิดเบือนไปจากไอ้ที่ ทรงประสงค์นะครับ เกิดเป็นพระสัทธรรมแปลกปลอมปฏิรูปขึ้นมาแทรกอยู่ใน วงการทุกวงการเลยทีเดียว พูดออกมาได้นะครับ แล้วเราจะไม่สงสารพระพุทธเจ้ายังไงอย่างนี้สงสารจริงๆนะ ไอ้คนแบบนี้อย่าให้มันรู้อะไรจะดีกว่าท่านเป็นผมผมจะให้อย่างนี้นะ
แต่บางทีคิดว่าอย่างนี้นะคะ
นะ
น่าสงสารเขามากกว่าบุคคลคนนี้น่าสงสารมากเลยเขาไปสอน
ผมสงสารไอ้คนที่ไปฟังเขาอะ
ไม่สงสารทั้งคนสอนด้วยและคนไปฟังด้วย
ไอ้ตัวเขาอะมันสงสารไม่ลงอะ มันสงสารไม่ลงถ้าเราไปสงสารเขานะมันเหมือน
สงสารเขาว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาไม่รู้เลยว่ามันนำเขาไป
เราพยายามจะสงสาร
ได้
นะถ้าเราจะพยายามสงสารเราเห็นพฤติกรรมอย่างนี้แล้วเราเห็น ข้อวัดปฏิบัติของพระโพธิสัตว์กว่าจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้ามันสงสารไม่ลงหรอกคนมีกิเลสอย่างเราสงสารไม่ลง นะ ถ้าว่าเราสงสารมาทำอย่างนี้นะสงสารก็ไม่รู้เผยแผ่อย่างนี้ มันเหมือนเรายกตัวเท่ากับพระอรหันต์เอานะ มันไม่เกิดหรอกครับ นะถ้าจะสงสารสงสารคนฟังถ้าเราบอกให้สงสารคนพูดแต่เราดัดจริตทั้งนั้นนะ
มันจะพูดกับคนฟังค่ะ
จริงๆ
เพราะว่าถ้าคนพูดกับคนฟังก็มีการ
นะ มันควรจะได้รับการประณามกันทั่ว ให้ทั่วทั้งประเทศมันถึงจะถูก และก็จะได้ไม่กล้าพเยอะปากพูดต่อไปอีกถ้าเราสงสารก็ได้โอกาสพูดต่อไปอีก สงสารก็น่าปล่อยก็พูดต่อไปแต่อะไรอย่างนี้ความเสียหายก็จะมีแก่พระศาสนา
สงสารในประมาณนั้นสงสารในว่าเขาต้องไปรับโทษในภายภาคหน้า
ก็ถูกแต่ว่าไอ้สิ่งที่เขาทำนะมันไม่ใช่เป็นโทษตัวเฉพาะตัวเขานี่มันเป็น ข้อเสียหาย แก่พระศาสนาโทษนั้นกว้างขวางเสียเหลือเกินนะครับ พวกนี้ท่านพระพุทธเจ้าทรงสงเคราะห์ว่าเป็นพวกมหาโจร ปล้นศาสนาของท่านนะครับภิกษุทุศีลเป็นเรื่องของแต่ละคนท่านยังไม่เรียกว่ามหาโจร นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เป็นเรื่องเสียหายมากมายนะแต่ว่าประเด็นของเรื่องไม่ใช่อยู่ที่ตรงนั้นหรอกอยู่ที่ว่าการจะ สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าแหมมันยากเย็นแสนเข็ญจริงๆนะ และบารมี10ที่ว่ายังแบ่งเป็น3ขั้น3ตอนเลยปกติบารมี นะและอุปบารมีอุปบารมีนั้นหนักกว่านั้นอีก คือว่าถึงกับต้องเสียสละอวัยวะ และก็ปรมัตถบารมีนั่นถึงขั้นกับแม่ชีวิตก็ยอมสละนะ <coughs> ทีนี้มีคนถามอย่างนี้ว่า พอไป อะไรนะเรื่องฐานะเป็นอุปบารมีและปรมัตถบารมีนะมันเป็นเรื่องของทานอย่างเดียวนี่นะ เพราะพูดกันแต่ว่าให้อวัยวะสละอวัยวะมันก็ทานเป็นอุปบารมี นะถ้าให้ ชีวิตสละชีวิตก็เป็นปรมัตถบารมี แล้วมานับเป็น30ได้ยังไงแต่ละอย่างละอย่างเพราะพอเป็นอุปบารมีหรือปรมัตถบารมีเรื่องของทานอย่างเดียว ท่านช่วยอธิบายที นะเนกขัมมะมันสละชีวิตยังไง ศีลสละชีวิตยังไง สละอวัยวะยังไง เอาศีลก่อนก็ได้อ่ะ
ยอมตายก่อนไม่เสียศีล
ไหน อะไรนะ
ยอมตายไม่ทุศีล
อะไรไม่ทุศีล
ยอมตาย
ยอมตายไม่ทุศีล
ไม่ทุศีล
ทำนองนั้น แม้แต่ชีวิตก็ยอมสละ ได้นะ เพื่อศีลนะครับ เห็นไหมท่านบอกว่าศีลมีอันสิ้นสุดไปเพราะเหตุห้าอย่างลาภยศญาติอวัยวะชีวิตเนี่ยเห็นแก่ลาภสักการคือเห็นแก่ได้ยอมเสียศีล นะเห็นแก่ยศ ถาบรรดาศักดิ์ยอมเสียศีลไปฆ่าเขาขโมยอะไรต่ออะไร นะและอะไรอีกญาติเห็นแก่ญาติอีก นะถ้าหากว่าเราไม่ฆ่าเขาญาติพ่อเราแม่เราจะเดือดร้อนเราไม่ไปให้การเท็จในศาลพ่อเราจะติดคุกก็ยอมเสียศีล เพราะเห็นแก่ญาติ นะแล้วก็อวัยวะอีกถ้าไม่ยอมทำอย่างนี้ เขาจะตัดแขนตัดขาเอาก็ยอมทำตามที่เขาขู่เขาบังคับซึ่งมันเป็นเรื่องผิดศีล นะตลอดจนชีวิตนะ แต่ชีวิตเนี่ยที่สุดเลยนะ อย่างท่านไปตกไปในที่กันดารไม่มีอะไรจะกินอย่างนี้ นะแต่ว่ามีสัตว์ให้ล่าและไม่คิดจะล่าเลย ถามสักนิด นะครับ กิ้งก่าสักตัวพรวดพลาดมาทางนั้นโอ้โหนะตาวาวขึ้นมาทีเดียวนะครับรอดตายแล้ว <laughs> นะเพราะฉะนั้นศีลก็ได้ครับนะครับเป็นอุปบารมีเป็นปรมัตถบารมีได้ถึงอย่างอื่นก็ได้ นะ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ อย่างขันติที่เล่าไปแล้วเห็นไหมท่านยอมสละชีวิตนะครับไม่ยอมล้มเลิกขันติ ถ้ามีอะไรสงสัยไม่เข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่หาได้ยาก สี่อย่างนี้บ้างไหมครับ ถ้ายังไม่มีนะ
อาจารย์ครับ
ครับผม
เวลาพระสมัยนี้เวลาท่านบรรยายธรรมเนี่ยท่านพยายามจะทำให้ง่ายขึ้นหรือคนก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องพระเหนือไป
ครับ
ท่านพยายามทำให้ง่ายขึ้น แล้วพอเราถามว่าทำไมถึงไม่ยกเอาในพระไตรปิฎกมาบรรยาย ท่านก็บอกว่า
ท่านจะบอกว่าไง
มันยากไปสำหรับพวกเรา
อ๋อมันยากไปสำหรับบุคคลอื่นเขากลัวเขาฟังไม่รู้เรื่อง
ดังนั้นบางทีผมถามที่ผมฟังแล้วผมมีความรู้สึกว่าถ้าศาสนาเราก็ไม่หายอย่างนี้ท่านก็ยกตัวอย่างของท่านมาตลอด
นั่นนะสินะท่านรู้ได้ยังไงว่าเขายากไปเขาฟังไม่รู้เรื่อง นะ
นั่นประเด็นหนึ่ง
ถ้าท่าน เข้าใจว่าตัวท่านนั่นแหละไม่รู้เรื่อง นะแล้วก็เลยเหมาเอาว่าคนอื่นก็ย่อมไม่รู้เรื่องเช่นเดียวกับเรา นะ
ดังนั้นจะถือว่าท่านเหล่านั้นจะเป็น มหาโจร
หมาโจรบิดเบือนไปเลย หมาโจรบิดเบือนเช่นว่าคำว่าปฏิจจสมุปบาทของพระพุทธเจ้าอย่างเป็นอย่างนี้ก็ไปพูดจะเป็นอย่างนี้ ลองแวบไปที่ลานอโศกวัดมหาธาตุแหล่งมิจฉาทิฏฐิ นะผมไปได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับปฏิจจสมุปบาทพอดี นะอวิชชานะ เราก็มีกันอยู่แล้วทุกคนเลย แต่เราอย่ามีสังขารปรุงแต่งตามอวิชชาสิไปปรุงแต่งมันทำไม พอเราไม่ปรุงแต่งไม่ยอมปรุงแต่ง ไอ้วิญญาณนะหยุดท่องเที่ยวเลย นะเพราะสังขารเป็นปัจจัยแก่วิญญาณไง พอไม่มีสังขารก็หยุดปรุงแต่งวิญญาณมันก็หยุดท่องเที่ยว นะเพราะฉะนั้น เราก็จะเป็นคนที่ไม่มีนามรูปอะไรกันต่อไป หมดพ้นทุกข์ให้คนฟังกันโอ้เฮ้ยมันเข้าท่าดี นะมันเข้าท่าดีง่ายมันคนละเรื่องกันไปเลยแต่ได้แต่เอาศัพท์ของท่านไปใช้ บิดเบือนอย่างนี้นะครับ ไอ้นี่เห็นชัด ถ้าเราเรียนมาบ้างเราก็พอจะจับได้ไล่ทันแต่ถ้าเราไม่เรียนเราก็อาจจะหลงตาม ทีนี้บางทีเราเรียนแล้วนี่แหละแต่ว่าเขาบิดเบือนได้แยบคายลึกซึ้งกว่านั้น ทั้งที่เรียนมาดีก็อาจจะเคลิ้มตามได้ นะครับหลายสิ่งหลายอย่าง
แล้วถ้ากลับมา ในคำถามว่าถ้ายกตัวอย่างมานอกเหนือจากพระไตรปิฎกเนี่ยฮะ
ครับ
มาเทียบเคียงหรือมาของใหม่เนี่ยเรา คนจะยอมรับได้สักขนาด
คือมันเป็นอย่างนี้มันไม่มีเรื่องที่จะต้องพูดเอาเองอยู่แล้วนะครับบาลีก็มี พระไตรปิฎกอรรถกถาคำอธิบายก็มี นะอรรถกถาไม่รู้เรื่องอีกก็มีฎีกาอีกทำไมจะต้องพูดเสียเองล่ะ คำพูดของตัวเองนะเพียงแต่ว่า อธิบาย นะ คำอ่านมาให้เข้าใจอรรถกถาอะไรนะครับแล้วมาปรับตรงเป็นคำพูดของตัวเองให้มันเหมาะแก่หูคนไทยไอ้อย่างนี้ก็ว่าไปอย่างนึง นะ เช่นว่าคำว่าโยนิโสมนสิการอย่างนี้เราอยากจะ พูดให้คนอื่นเขาฟังเข้าใจง่ายๆแล้วก็พูดว่า ใส่ใจโดยอุบายที่มัน ถูกต้องอะไรอย่างนี้ไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการที่เราเรียนมาดีแล้วแล้วก็เผยแผ่ต่อไปนะครับจริงอยู่ต้องอาศัยคำพูดของคนแสดงแต่คนแสดงนั้นต้องเรียนมาดีแล้วเข้าใจใน บาลีอรรถกถาฎีกาว่าก่อนหน้านั้นดีแล้วนี่ไม่เอานะครับ ก็มีแต่อรรถกถาบาลีอรรถกถาฎีกาอะไรมานี่เอาตอนท้ายดีโก นะเขาว่าไป ใช้เดียวเลย ว่าเองตั้งแต่ต้นจนจบ อีกที่หนึ่งนะครับ สิ่งที่หาได้ยากมี5อย่างก็ได้นะครับ นะ ตอนที่พระพุทธเจ้า ก็ทำภัตกิจเสร็จแล้วคือฉันภัตตาหารเสร็จแล้วนะครับ ทำกิจเกี่ยวกับสรีระบ้วนปากอะไรเสร็จแล้วก็จะอบรมภิกษุ ก็ประทับอยู่ที่หน้าพระคันธกุฎีพระภิกษุทั้งหลายก็มาเฝ้าพร้อมกันในที่นั้น นะพระองค์ก็จะตรัสอย่างนี้เป็นปกติว่าภิกขเวอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ทุลโภพุทธุปาโทโลกัสมิงทุลโภมนุสสัตตปฏิลาโภทุลภาสัทธาสัมปติ ทุลภาปปชา นะแล้วก็แสดงธรรมสอนภิกษุไป แปลว่าดูกระภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงยังความไม่ประมาทได้ถึงพร้อมเถิด ทุลโภพุทธุปาโทความเกิดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าเป็นของหาได้ยาก โลกัสมิงมีคำว่าโลกัสมิงตามมาด้วย นะความเกิดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าเป็นของหาได้ยากในโลก ทุลโภมนุสสตปฏิลาโภการได้ความเป็นมนุษย์เป็นของหาได้ยาก ทุลภาศรัทธาสัมปัตติ ความถึงพร้อมด้วยศรัทธาก็เป็นของหาได้ยาก ศรัทธาในที่นี้คือตถาคตโพธิศรัทธา หาได้ยากจริงๆนะ ตถาคตโพธิศรัทธาพวกเราที่มีศรัทธาอยู่ต้องสอบสวนตัวเองนะเป็นตถาคตโพธิศรัทธาหรือเปล่า นะเพราะบางคนผมเห็นนะฝักใฝ่ในธรรมนะวันพระวันโกนก็ต้องเข้าวัดวังธรรมอะไร แต่ว่าไอ้ที่โต๊ะหมู่บูชาของเขาสิมันเป็นคนมีตถาคตโพธิศรัทธาหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะปรากฏว่า ลูกเจ้าแม่กวนอิมก็มี นะ ลูกถ่ายไสบาบาก็มี ตกลงมันจะเอายังไงกันแน่ นึกยังไงนะก็ศรัทธาพระพุทธเจ้าจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้มันเท่าเทียมกันไปหมดเลยนะครับ ข้างๆลดหลั่นลงมานะเป็น รูปตุ๊กตาจีนนักรบจีนแต่หน้าแดงผมสงสัยว่าเป็นกวนอูนะคือแกเอาหมดอะไรที่เป็นมงคลไปอยู่รวมกันหมดนะครับ มันเป็นเครื่องแสดงออกอย่างหนึ่งนะว่ายังไม่เห็นพระพุทธเจ้าว่าเลิศกว่าใครสักทีเดียวยังเห็นเท่าเทียมกับ นะ คุณผู้วิเศษคนอื่นๆอยู่นะ เพราะฉะนั้นศรัทธาสมบัติก็เป็นของที่หาได้ยาก ทุลภาปปชาการได้บรรพชาการบวชในพระศาสนานี้ก็เป็นของหาได้ยาก นะอันนั้นตักเตือนภิกษุเพราะท่านบวชเป็นนักบวชในศาสนานี้นะเป็นพิเศษไอ้ข้อสุดท้ายนี่ไม่ใช่ของหาได้ยากนะที่เธอได้บวชนะ รวมความว่ามีห้าอย่างอย่างนี้นะครับ เคยห้าอย่างหรือสี่อย่างเนี่ย ห้าอย่างนะห้าอย่าง ความเกิดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้านะเป็นของหาได้ยากหนึ่ง การได้ความเป็นมนุษย์นะก็หาได้ยากสองเลยนะ ศรัทธาสมบัติ ก็เป็นของหาได้ยากสาม การบวช หาได้ยากสี่เหมือนกันไม่ใช่ห้าซะหน่อยนะครับสี่ไม่ใช่ห้า นะ เอาละครับก็ขอจบเรื่อยๆเพียงแค่นี้นะก็เป็นอันว่า ปาฐกถาธรรม เรื่อง สิ่งที่หาได้ยากก็จบด้วยเวลาเพียงเท่านี้
อาจารย์
คิด
ขอถามหน่อยได้ไหมคะ
เอาถามเราได้
ถามว่า
กำลังจะลงเอยเนี่ยมาถามมาตอนนี้
ใส่ต้องต่อหน่อย
นะ
แต่ถามเมื่อกี้กลัวเสียมารยาทว่าทางอาจารย์พูดถึงถามว่า
เอา
อย่างกรณีที่เราทำทานหรือทำกับใครแล้วเรามีความปลื้มปิติไม่ว่าคนนั้นจะเป็นฆราวาสหรือเป็นพระล่ะสุดท้ายเราเหมือนเราจะศรัทธาบุคคลคนนี้พระองค์นี้แล้วเราได้ทำบุญกุศลกับท่านนี่แล้วเราเกิดปิติโสมนัสต่อยาวนานมากทำกับพระองค์อื่นหรือบุคคลอื่นนี่ก็เป็นจะทำปิติธรรมดา
ครับ ครับ
หรือว่าตรงนี้จะมีตัณหาเข้าร่วมด้วยหรือไม่
ก็เราสังเกตนะครับว่าเราที่ได้ทำอย่างนั้นนะ มันเพราะอะไร นะ ถ้าว่าท่านบุคลิกดีรูปหล่อแน่นอนเลยตัณหา
ไม่ใช่หมายถึงว่า ใช่
นะ หรือว่าอิริยาบถ ของท่านนะแม่มันเป็นลูกคำพูดอย่างนี้นะครับเสียงเพราะนะ พอจะสงเคราะห์ไว้เป็นเสียงบารีโทน นะอย่างนี้นะครับก็ตัณหาอีก หรือว่าสักแต่ว่าเห็นได้พบได้เห็นได้ยินได้สิฟังเสียงท่านแล้วก็ชอบใจขึ้นมาตัณหาทั้งนั้น นะ ถ้าหากว่าเห็น ถ้าเอาตรงนี้ว่าเป็นพระที่เคร่งครัดในธรรมวินัย นะมุ่งแต่จะทำกิจในพระศาสนาขวนขวายในธุระทั้งสอง นะแล้วก็เราก็ เกิด เลื่อมใสขึ้นมาแล้วก็ทำอย่างนั้นมันศรัทธานะครับ
ใช้
ศรัทธาอันนี้ไม่สันนิพิจารณาอะไรเลยสักแต่ว่า
ตาเราก็รู้ว่าท่านมีศีลและก็รู้ท่านมีธรรมะ
มีธรรมะขวนขวายในธุระทั้งสองนะ มันหมายความว่าบางโลกอะผมไม่รู้และไม่น่าศรัทธาอะไรแต่ผู้หญิงก็ศรัทธาจังนะไอ้วาจาที่ทักทายโยมผู้หญิงแทนที่จะนึกตำหนิตีเตียนว่าอย่างนี้พระไม่ควรพูด คนที่ พระทักทายกลับปลื้มนะกลับปลื้มนะเช่นว่าท่านบอกว่าเอาเยอะอาตมาสบตาโยมรู้กันทีเดียวว่า ต้องมีความเกี่ยวข้องกันมาตั้งหลายร้อยชาติ ไม่รู้เป็นอะไรเป็นแม่เป็นอะไรหรือเป็นคู่ครองกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบหรอกนะแต่ว่าพอสบใจแล้วมันรู้ว่า โยมกับอาตมาเนี่ย เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันมาหลายชาติแล้วล่ะ นะ แทนที่จะนึกว่าคำอย่างนี้เขาเรียกทุตถุลวาจาพระพูดต้องอาบัติสังฆาทิเศษ นะหนักหน้าสังฆาทิเศษเฉียดปาราชิกผู้หญิงคนนั้นกลับปลื้มแม่หน้าแดงนะ เพราะว่าพระนะพระดังพระมีชื่อเสียงมาพูดกับตัวอย่างนั้นให้ความสนิทสนมเป็นพิเศษ และลองสังเกตเลยที่พูดกับคนนั้นก็ล้วนแต่ผู้หญิงที่มั่งคั่งร่ำรวยเวลาไปหาพระแล้วโอ้ยนะไอ้สร้อยคอไอ้จี้เพชรอะไรต่ออะไรโผล่มาหมดเลยนะครับ แหวนเหวินอะไรประดับล้อมนะครับ ดีที่ขึ้น <coughs> รถมาแล้วลงจากรถเวลาที่คนอื่นพบเห็นมันก็แค่นั้นนะครับไม่ถ้าไปเดินตามตลาดอะไรมีหวังว่าถูกกระชาก <laughs> สร้อยกระสุกกระตุกดีถูกกระชากเวทเอานะครับ แม่ก็ปลื้มไปปลื้มมาอ๋ออย่างนั้นเลยเจ้าค่ะอีฉันก็ รู้สึกอย่างนั้นอยู่เหมือนกันนะไปกันใหญ่เลย <laughs> อย่างนี้นะครับอย่าไปพูดว่าศรัทธานะครับไม่มีทั้ง